วัสดีทุกคนกันนะครับ ทุกคนนะครับเคยดูช่องนนตจิปะหรือพี่นนท์นะ ถ้าใครที่เคยดูก็อาจจะคุ้นใช่ไหมว่าเขาเคยแบบตัดหลอดด้วยมือใช่ไหมผมก็อยากรู้ผมจะทำได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะ
เอา quartz หนึ่งอัน obsidian หนึ่งอันแล้วก็ไอ้เจ้า
ดูสิผมจะทำได้ไหมพี่นนท์เขาทำได้
ทำอะไรผิดอีกอะ ทำอะไรผิดอีกอะฮะฮะอ๋อสลับตำแหน่งนิดหน่อยก็โอ้โหโอเคครับเราจะ
อ่ะจัดให้ดี
แวบนี่ Crystal Light Obsidian มีอุปกรณ์ที่น่า
คือมัน
เหมือนกันแล้วเนี่ยฮะแต่ว่าเอาเถอะฮะคือเรา
พี่นนท์เขาจับยังไงวะ
นะเราทำเดี๋ยวพูดอีกแล้วอะไรเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาทำพระเอกของเรากันต่อฮะก็คือ diamond แบบนี้และ
เนี่ยมัน
ไม่เสร็จเลยเราจะได้ซ่อมของกันสักที
มันไม่ขายนะทุกคนถ้า
เยอะมากๆนะ
คือไม่รู้นะว่าคนทำได้ไหมแต่ผมทำไม่ได้
ว่าค้าใหม่ได้ไหม
เนี่ย
ค้าได้แหละแต่ก็แบบ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ่อมได้ซ่อมได้เลย
เดี๋ยว
และตอนนี้ฮะของทุกอย่างก็ครบเรียบร้อยครับ
นึกว่ามีแอปขาดนะ ก็แค่จะมาบอกนะว่าผมแค่อยากรู้เฉยนะว่าผมสามารถทำแบบพี่นนท์ได้ไหม ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
จะซ่อมหมวกก็ใส่หมวกเข้าไป
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย
แบบนี้ครับ